รจนาคาเฟ่ยินดีต้อนรับครับ
รจนาคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะ
ร้านของเราก็จะเป็นสไตล์ไทยๆนะครับร้านของเราเน้นในวรรณคดีไทยเป็นรจนาคาเฟ่กับพี่เงาะนะครับบรรยากาศของร้านเรานะครับมีมุมสวยๆเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบันไดสวรรค์นะครับโซนให้อาหารปลานะครับแล้วก็โซนแพกลางน้ำนะครับซึ่งเป็นจุดที่น่าถ่ายรูปนะครับสวยงามทุกจุดเลยครับ วัตถุดิบอย่างเช่นของสดทางร้านเราจะคัดสรรซึ่งเราจะมีร้านประจำของเราจะเน้นคุณภาพและอาหารคือสดใหม่ทุกวันเราจะไม่เก็บค้างไว้อีกวันต่อไปครับ ข้าวของเรานะครับเราจะใช้ข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาฉัตรนะครับเป็นข้าวหอมมะลิที่คุณภาพดีนะครับลูกค้าให้การตอบรับดีมากเพราะว่าข้าวเรียงเม็ดสวยครับ เมนูเด่นๆของร้านนะครับมาที่ร้านเลยต้องสั่งเลยนะครับคือข้าวผัดรจนานะครับเราใช้ข้าวหอมมะลิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาฉัตรนะครับหุงแล้วเม็ดเรียงสวยนุ่มหอมอร่อยครับปลากระพงสองใจครับแล้วก็ส้มตำทะเลรสจัดจ้านครับที่นี่ ฝากลูกค้ากดติดตามเพจเพื่อรับโปรโมชั่นดีๆของทางร้านรจนาครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สาม ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า นะครับร้านเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบโมงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับ